เช้านี้นะคะก็เป็นเช้าที่สดใสมากๆเลยนะคะเราก็มาทักทายกันยามเช้าเนาะก็พอดีว่า สำหรับเชอนะคะก็คือสถานที่ตรงนี้นะคะก็คือยังยังได้บรรยากาศอยู่นะคะได้บรรยากาศก็หมายถึงว่า บรรยากาศก็คือเป็นบรรยากาศที่ ที่เหมาะสมนะคะก็คือเป็นบรรยากาศที่สามารถที่จะ สามารถที่จะเหมือนเหมือนเชอเชอจะคือตอนนี้คือเชอมีการถูกควบคุมทางด้านเอ่อเขาเรียกว่า เชอตอนนี้คือเชอทำกิจเอ่อพอดีว่าปกติเชอได้มาไลฟ์สดทางแอปแอปดำนี้นะคะอยู่ประมาณ สามสี่ วันแล้วนะคะพอดีว่าเดี๋ยวเราก็จะ เอ่อพอดีว่า พอดีว่าไม่แน่ใจว่าวันนี้มาสายหรือเปล่านะคะพอดีว่ามันได้เวลาแล้วเนาะเราก็จะแบบว่ามาส่งความรู้ให้กับเพื่อนๆนะคะก็ทักทายกันนะคะถ้าใครเข้ามาแล้วนะคะก็คือกดหัวใจให้เชอด้วยนะคะเพื่อเป็นกำลังใจนะคะแล้วเราก็เอ่ออย่างเชอเป็นสายโค้ชสายครูนะคะแล้วก็ อยากที่จะมีการเปลี่ยนแปลงนะคะก็คือเป็นเป็นเด็กเป็นเด็กรุ่นใหม่นะคะก็คือ ปัจจุบันอายุสี่สิบเอ็ดนะคะก็คือแบบว่าถ้าในเรื่องของการทำแบรนด์ก็อาจจะพบเจอกันนะคะไม่ว่าจะเป็นในเชื่อเอ่อ ถ้าเป็นแอปน้ำเงินนะคะก็จะเป็นชื่อเชอร์มานอิทธิพลโชติรสสีทองมานะคะถ้าเป็นแอปนี้ก็จะเป็นเชอบ้างนะคะถ้าเป็น YouTube ก็อาจจะเป็นเชอเชออิทธิพล Channel นะคะก็คือแบบว่าเอ่อพอดีว่าเชอ เชอมาด้วยสาเหตุเจอเชอเขาเรียกว่าอะไร เชออยากมาแบ่งปันนะคะเชออยากจะมาแบ่งปันความรู้ให้กับเพื่อนๆนะคะแล้วก็ ในแต่ละวันนะคะเชอเป็นคนที่ชอบสะสมในเรื่องของความรู้นะคะก็คือแบบว่าวันนี้เราก็จะเอาความรู้อะค่ะมาแบ่งให้เพื่อนๆนะคะฟรีนะคะก็คือแบบว่าเป็นความรู้ฟรีนะคะส่วนถ้าใครอยากจะได้เพิ่มเติมหรืออะไรเงี้ยค่ะก็คือสามารถสนับสนุนเชอนะคะด้วยการซื้อสินค้าเชอก็ได้นะคะก็คือแบบว่าเชอก็ปักเขาเรียกว่าอะไรมีร้านค้านะคะในแอปแอปดำเนาะก็คือแบบว่าเป็นสินค้าที่แบบว่าที่เชอใช้จริงแล้วก็เชอแบบมีสุขภาพที่ดีขึ้นแล้วก็สามารถที่จะมาพูดได้นะคะก็คือการพูดก็คือแบบว่าตอนแรกเชอมีปัญหาในเรื่องของแบบช่วงช่วงท้องก็คือเหมือนเหมือนเชอมีปัญหาด้านลำไส้อะค่ะนะคะเออเหมือนกับว่าเออเหมือน เขาเรียกว่าอะไร ด้านสุขภาพอะเออคือเชอมีปัญหาด้านสุขภาพนะคะก็คือแบบว่าเออเหมือนกับเชอมีปัญหาเรื่องท้องผูกเนาะพอท้องผูกก็คือแบบว่าเราเราไม่เคยทราบนะคะว่าปัญหาท้องผูกจะเป็นปัญหาที่ใหญ่มากๆเลยนะคะก็คือเป็นปัญหาใหญ่จากท้องผูกนะคะมันกลายเป็นอันดับแรกเลยก็คือซึมเศร้าสองนะคะก็คือจากท้องผูกนะคะมันสามารถขึ้นจากขึ้นขึ้นสมองได้เลยนะคะเชอเชอแบบเชอแบบปัญหาท้องผูกแล้วก็มีปัญหาถึงขึ้นสมองพอขึ้นสมองก็หมายถึงว่าจะเกิดภาวะกลัวเอ่อภาวะกลัวก็เหมือนกับว่า วิตกกังวลแล้วก็กลัวอะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วก็พอวันหนึ่งนะใช่ไหมพอพอวันหนึ่งอะค่ะเชอได้เอ่อเหมือนกับได้ได้ทดลองเนาะก็คือได้แบบได้ดื่มโกโก้อะไรอย่างเงี้ยค่ะที่มันแบบมีส่วนผสมของส้มแขกนะคะพอมีส่วนผสมของส้มแขกอะค่ะแบบประมาณแปดชั่วโมงถึงสิบชั่วโมงค่ะมันก็ระบายพอได้ระบายอะค่ะก็คือมันเป็นสินค้าที่แบบว่าที่แบบว่าอยู่ในห้องเชอแบบประมาณสิบห่อเงี้ยค่ะแล้วเชอแบบว่าได้ เอ่อเหมือนกับพอเราปลดล็อกช่วงพอเราแบบเหมือนได้ระบายอะพอพอเราเราระบายได้อะค่ะมันมีความรู้สึกว่า เราพูดได้เลยอะแบบว่าพอเราระบายได้เราพูดได้เลยอันนี้เป็นความมหัศจรรย์จากคนที่แบบมีปัญหาแบบด้านลำด้านลำไส้มาก่อนพอเรามีปัญหาด้านลำไส้ใช่ไหมคะ แล้วลำไส้เราดีขึ้นนะคะเชอก็เลยดีท็อกตอนนี้เธอเชอแบบว่าเหมือนใช้กาแฟค่ะเป็นกาแฟแบบเพื่อสุขภาพเนาะก็คือแบบว่าดีท็อกเชอแบบ ตอนนี้ก็ประมาณแปดสิบวันแล้วนะคะที่เชอใช้แบบกาแฟดีท็อกเนาะก็คือแบบว่าพอเราพอเราแบบพอเรามีสุขภาพที่ดีขึ้นใช่ไหมคะสุขภาพที่ดีอะค่ะมันก็สามารถที่จะทำให้ทำให้ทำให้ตัวเราอะสามารถที่จะเป็นสร้างสร้างงานสร้างเงินได้นะคะก็คือแบบว่า ก็คือแบบเชอแบบว่ามี เขาเรียกว่าอะไรเชอแบบเชอเชอเป็นคนที่ใช้เงินประหยัดมากนะคะก็คือแบบว่าประหยัดแล้วสวยด้วยนะคะคือใช้ใช้เงินเป็นนะคะก็คือเป็นคนที่ใช้เงินเป็นใช้เงินแบบประหยัดแล้วก็สวยด้วยนะคะเชอเป็นคนไม่ฟุ่มเฟือยนะคะก็คือแบบว่าเอ่อเชอมาในหัวข้อเรื่องการสร้างแบรนด์ยังไงได้หนึ่งร้อยล้านนะคะก็คือเหมือนว่า เขาเรียกว่าสิ่งที่เชอแบบประหยัดเวลาได้เออสิ่งที่เชอประหยัดเวลาได้ใช่ไหมคะเชอจะเหมือนกับว่าทำอะไรแบบว่าเหมือนเดิมเหมือนเดิมนี่แหละแต่ว่าเราจะเราจะพุ่งมุ่งเน้นไปทางไหนใช่ไหมคะถ้าในเรื่องของการดูแลตัวเองใช่ไหมคะดูแลตัวเองอย่างเช่นเรื่องสุขภาพนะคะเชอก็เลือกมีกาแฟนะคะก็คือเป็นกาแฟเพื่อสุขภาพเนาะก็คือเพื่อที่จะระบายเนาะเพื่อที่จะระบายนะคะเชอก็มีส่วนผสมของมะระขี้นกแล้วก็เป็นผักด้วยอะค่ะเพราะว่า เหมือนกับการรับประทานอาหารช่วงนี้ค่ะก็คือเหมือนกับด้วยด้วยสภาวะการเร่งรีบอะค่ะมันทำให้เรารีบเนาะก็เลยบอกว่าเราก็ต้องใช้แบบทางลัดช่วยอะค่ะก็คือการดื่มกาแฟที่มันมีส่วนผสมของสมุนไพรนะคะก็คือเป็นผักเชียงดาแล้วก็มะระขี้นกอะค่ะแล้วก็พอเราทานไปใช่ไหมคะมันก็ได้ทั้งสุขภาพด้วยแล้วก็ได้ทั้งระบายด้วยนะคะแล้วก็สองก็คือเป็นผลิตภัณฑ์เกี่ยวกับ เขาเรียกว่าน้ำมันมะพร้าวอะค่ะน้ำมันมะพร้าวก็คือเป็นขวดเล็กๆอะหาซื้อได้ท้องตลาดทั่วไปนะคะเป็นเป็นน้ำมันมะพร้าวอะค่ะที่ขวดเล็กๆห้าสิบมลอะเปลี่ยนชีวิตคือหมายถึงว่าคือแบบขนาดห้าสิบมลอะมันเธอเห็นข้อแตกต่างเนาะก็คือแบบว่า น้ำมันมะพร้าวขวดห้าสิบมลอะก็คือแบบว่า ตรงหัวตรงตรงหัวที่มันใช้อะตรงหัวที่มันใช้ก็คือถ้าถ้าถ้าเป็นแบบขนาดหนึ่งร้อย หนึ่งร้อยมลเนาะมันก็จะเป็นอาจจะเป็นแบบเหมือนเหมือนน้ำมันมะพร้าวมันมันจะเหมือนเทอะเนาะแต่แต่เชอได้โชคดีตรงที่แบบห้าสิบมลก็คือแบบว่ามันเป็นแบบหยดอะพอเป็นแบบหยดใช่ไหมคะแล้วเชอก็ เอ่อเอาน้ำมันมะพร้าวเนาะก็คือแบบว่า หนึ่งขวดนี่คือแบบว่าใช้ทั้งร่างกายเลยนะคะก็คือหนึ่งขวดใช้ทั้งร่างกายเลยนะคะใช้ทั้งน้ำมือด้วยนะคะก็คือแบบว่าน้ำมันมะพร้าวเนาะก็คือแบบหยด หยดหยดหยดแล้วก็แบบว่าทามืออะไรอย่างเงี้ยค่ะนะคะก็คือเป็นหนึ่งเดียวแบบครบวงจรนะคะคือน้ำมันมะพร้าวนะคะอย่างผิวหน้าอย่างเงี้ยค่ะก็คือก่อนนอนแล้วก็ตอนเช้าก็คือแบบน้ำมันมะพร้าวก็คือ แต่เชอเป็นคนผิวผสมนะคะเชอเป็นคนผิวผสมนะก็คือแบบว่า แต่น้ำมันมะพร้าวเนี่ยก็คือเป็นส่วนผสมของ ของครีมของทุกสิ่งทุกอย่างเลยนะคะถ้าว่าใครแบบรู้วงจรในเรื่องของการผลิตพวกครีมต่างๆอะค่ะครีมที่แบบว่าใช้บนใบหน้าก็คือส่วนผสมของน้ำมันส่วนผสมของน้ำมันมะพร้าวนะคะ แต่เชอก็เลยแบบว่าใช้แบบน้ำมันมะพร้าวขวดเล็กๆอะค่ะแล้วก็ บำรุงผิวหน้านะคะก็คือเป็นทางก็คือเป็นทางลัดทางด่วนนะคะแล้วก็อย่างเช่นผมใช่ไหมคะ ผมเนี่ยก็คือแบบว่าเวลาเราสระผมเสร็จใช่ไหมคะเราก็ใช้น้ำมันมะพร้าวอะค่ะก็คือแบบว่าชโลมผมเนาะอันนี้คือแบบเชอใช้น้ำมันมะพร้าวชโลมผมเนาะเชอก็เลยแบบว่า ไม่ไม่ต้องเข้าร้านสระไดอะไม่ต้องเข้าร้านสระไดก็คือแบบว่าผมเราก็มีน้ำหนักอะเนาะแล้วเราก็ไม่ไม่ฟูด้วยนะคะก็คือเป็นการดูแลเพราะว่าเราเราเราต้องมีกิจกรรมเยอะแยะมากมายเลยอะค่ะก็คือแบบว่าถ้าถ้าใครมีสูตรลัดแล้วแบบว่า แล้วมันจะทำให้แบบชีวิตมันต้องไปต่ออะค่ะนะคะก็คือแบบว่าแล้วก็เรื่องยาสีฟันด้วย เชอปักตะกร้าไว้นะคะในเรื่องของยาสีฟันนะคะก็คือแบบว่าเอ่อยาสีฟันเนาะก็คือแบบว่าถ้าเชอได้ทดลองใช้แล้วเชอคิดว่ามันดีนะคะพอมันดีเชอก็เลยแบบว่าเฮ้ยอยากจะอยากจะให้ทุกคนแบบลองผลิตภัณฑ์ใหม่นะคะที่ที่ไม่ใช่สินค้าในท้องตลาดนะก็คือแบบว่าเป็นเป็นเป็นยาสีฟันแบบว่าสูตรกลางวันและกลางคืนนะคะที่แบบว่ามันจะช่วยในเรื่องแบคทีเรียนะคะแล้วก็เอ่อสมัยก่อนน่ะ เขาเรียกว่าอะไร เขาเรียกว่าอะไร พวกเราอ่ะเป็นคนที่ ต้องดูดูโทรทัศน์ใช่ไหมคะเชอไม่รู้นะว่าใครยังดูโทรทัศน์อยู่ใช่ไหมคะ อยู่ใช่ไหมคะ เอ่อที่เขา present ใช่ไหมคะคุณก็จะไปสนับสนุนเขาซึ่งแบบว่าสินค้าเหล่านั้นนะคะเป็นสินค้าที่แบบว่า เขาเรียกว่าอะไรเขาไปจ้างซูเปอร์สตาร์ใช่ไหมคะก็เหมือนกับว่าค่าการจัดค่าการจัดการของสินค้าแบรนด์นั้นอ่ะก็คือแบบว่ามันมีต้นทุนไปที่เอ่อเอ่อเหมือนกับใช้ดาราซูเปอร์สตาร์ใช่ไหมคะอย่างเช่นแบบผลิตภัณฑ์มันมันเหมือนต้นทุนราคาสินค้ามันถูกแต่ว่าเขาไปเขาไปเสียค่าโฆษณาเนาะมันก็เลยทำให้สินค้าแบบแพงอย่างเงี้ยค่ะโดยโดยที่คุณภาพต่ำมากนี่เราแบบว่าเราคุยกันในครอบครัวของเราใช่ไหมคะ เราอยากจะมาแบ่งปันสิ่งดีๆนะคะแล้วก็เป็นยุคใหม่ด้วยเป็นยุคถ้าเชออายุสี่สิบเอ็ดก็เหมือนกับว่ารุ่นสี่สิบเอ็ดเนาะก็คือถ้าถ้าในกลุ่มของเชอเนี่ยจะเป็นกลุ่มโค้ชกลุ่มครูเขาก็จะในเขาก็จะแบบว่าเป็นผู้เชี่ยวชาญนะคะเช่นผู้เชี่ยวชาญด้านความรักก็มีผู้เชี่ยวชาญทางด้านออนไลน์แบบเช่นการทำออนไลน์การตัดต่อคลิปวิดีโอเอ่อหรือว่าคนทำคอนเทนต์อะไรเงี้ยก็คือแบบคือในสายงานของเชอเนี่ย ก็เหมือนกับว่าเชอแบบกลุ่มของเชอเนี่ยเป็นกลุ่มที่แบบว่าผ่านประสบการณ์การเป็นรับจ้างการทำงานบริษัทมาแล้วนะคะก็คือทำมาทุกอย่างแล้วนะคะแล้วก็ พวกเราเห็นโอกาสนะคะของสิทธิเสรีภาพนะคะก็คือแบบว่าทุกคนมีมือถือนะคะทุกคนมีมือถือเหมือนกันหมดนะคะก็คือเหมือนกับสิทธิเสรีภาพของเราเท่าเทียมกันนะคะแล้วก็ เอ่อทุกคนสามารถมีสิทธิ์รวยได้นะคะเพราะว่าทุกคนมีโทรศัพท์มือถือเหมือนกันหมดแล้วก็ด้วยแอปโทรศัพท์ต่างๆนะคะก็คือเหมือนแอปแอปแอปก็มีเหมือนกันหมดเลยนะคะแต่ว่าทุกคนมีสิทธิ์รวยใช่ไหมคะแต่ว่ามันไม่สามารถรวยได้ทุกคนใช่ไหมคะเพราะว่ามันก็ขึ้นอยู่ความรู้ความสามารถของแต่ละคนใช่ไหมคะนี่แบบว่าเชออะค่ะก็เป็นคนที่แบบว่าเออเรามีความรู้เราอยากที่จะมาแบ่งปันความรู้อย่างเช่นวันนี้เออเชอเห็นเพื่อนแบบว่า เพื่อนแบบเล่าให้ฟังแบบอย่างเช่นเพื่อนที่แบบว่า คือเชออยู่กับกสิกรรมธรรมชาติด้วยใช่ไหมคะเออในกลุ่มกสิกรรมธรรมชาติอ่ะก็เหมือนกับว่าเขามีอยู่มีกินมีใช้แต่ว่าเขาบอกว่าเขาไม่มีเงินนะใช่ไหม <laughs> เขาไม่มีเงินใช่ไหมคะนี่เชอก็เลยบอกว่า ก็เป็นแรงบันดาลใจเนาะก็คือเพื่อนแบบเหมือนเพื่อนโยนคำถามมาว่าเขาไม่มีเงินใช่ไหมคะเชอก็เลยบอกว่า เอ่ออยากที่จะมาให้คำแนะนำนะคะในเรื่องของการใช้เงินก่อนนะคะเพราะว่าอยากให้ทุกคนนะมีพื้นฐานที่มันถูกต้องนะคะถ้าว่าใครมีพื้นฐานแล้วแบบว่าเอานำไปใช้ตลอดชีวิตเลยก็ได้นะคะอย่างเช่นตู้เย็นนะคะตู้เย็นนะรู้ไหมว่ามูลค่าตู้เย็นของคุณน่ะของในมูลค่าในตู้เย็นของคุณน่ะมีมูลค่าที่เท่าไหร่ เคยสังเกตไหมคะว่าตู้เย็นของคุณน่ะมีมูลค่าที่อยู่ด้านในอ่ะเท่าไหร่นะคะลองลองเช็คดูนะคะ เอ่อถ้าเป็นเทคนิคของเชอก็คือแบบว่าเราเราการทำอาหารเนี่ยเราเราเราจะต้องมีสูตรของของที่บ้านเลยค่ะว่าเราบ้านเรากินอะไรใช่ไหมคะก็คือเราก็ซื้อแค่แค่สูตรของที่บ้านของเราแต่ถ้าวันนึงแบบเราอยากจะ เราอยากจะกินเมนูที่มันแบบไม่ใช่บ้านของเราเราก็ไปซื้อด้านนอกนะคะแล้วมันจะประหยัดนะคะนะคะลองเช็คดูนะคะมูลค่าทรัพย์สินที่อยู่ในตู้เย็นนะคะก็คือแบบว่า เราบอกคนอื่นไม่ได้เนาะก็คือแบบว่าถ้าใครแบบว่า เขาเรียกว่ารู้วิชาเอาตัวรอดเป็นยอดดีนะคะเพราะว่าถ้าเราไปแบบแนะนำคนอื่นมันก็ไม่ได้ใช่ไหมคะก็คือแค่แค่ตัวใครตัวมันนะคะแค่เรารู้เราเห็นอะไรเงี้ยค่ะว่าเฮ้ยถ้าใครบอกไม่มีเงิน เงินอยู่ในเงินอยู่ในตู้เย็นนะคะเยอะแยะไปหมดเลยนะคะเพราะว่าเขาแบบเขาเอาเงินไปซื้อของแล้วก็มาใส่ตู้เย็นไว้อย่างเงี้ยค่ะนะคะก็คือแบบเราเราก็ ก็คือเราก็เข้าใจเขาว่าไม่มีเงินของเขาเขาพูดมาอย่างนั้นแต่จริงๆแล้วเขาแบบมีทรัพย์สินอยู่ในตู้เย็นนะคะบางทีเราไปเปิดตู้เย็นเขาเนี่ยโอ้โหแบบของกินเยอะมากเลยนะคะหรือว่าไปไปดูตู้เสื้อผ้าเพื่อนนะคะไม่มีเงิน ฉันเปิดไปตู้ฉันไปเปิดดูตู้ตู้เสื้อผ้าเขาเนี่ยโอ้โห แบรนด์ของเขานี่แบบเต็มตู้ไปหมดเลยนะคะเขาบอกว่าเขาไม่มีเงินนะคะเราเราแล้วเราแล้วคุณลองไปเปิดตู้เสื้อผ้าเขาดูนะคะแบบโหแบบถ้าคิดเป็นเงินนะคะในตู้เสื้อผ้าของเขาเนี่ยนะคะก็คืออาจจะ อาจจะดาวน์รถยนต์ได้หนึ่งคันเลยก็ได้นะคะสำหรับคนบางคนนะเออ แต่เขาอาจจะไม่มีเงินสดเนี่ยคะคำว่าเขาอาจจะแบบว่าเขาอาจจะไม่มีเงินสดมากอะไรเงี้ยแต่ว่าเขาอะสะสมใช่ไหมคะเขาอาจจะเขาเขาอาจจะใช้พูดคำพูดผิดก็ได้นะคะของคนพวกนี้อาจจะใช้คำพูดผิดก็ได้ใช่ไหมคะว่าเขาไม่ไม่ไม่มีเงินของเขาอะหมายถึงว่าเป็นคำตอบแบบอัตโนมัติของเขาแต่ถ้าคุณดูวิธีของเขาอะค่ะว่าเขาอะสะสมไปทางไหนใช่ไหมคะบางคนเขาอาจจะสะสมไปที่ อะไรคะเช่นหนึ่งอาจจะสะสมไว้ของอาจจะสะสมไว้ในตู้เย็นใช่ไหมคะสองเขาอาจจะสะสมไว้ในตู้เสื้อผ้าใช่ไหมคะสามเขาอาจจะสะสมไปที่รถยนต์ก็ได้บางคนก็คือบอกว่าเขามีความจำเป็นที่จะต้องใช้เงินนะคะไปลงทุนที่รถยนต์นะคะเพราะว่าเขาต้องไปทำงานเขาต้องใช้ความสะดวกสบายใช่ไหมคะเขาจะต้องใช้รถยนต์เพื่อที่จะให้ครอบครัวของเขาเนี่ยเอ่อได้ได้ไปด้วยกันแบบว่า ไปอย่างปลอดภัยใช่ไหมคะอันนี้คือเป็นของสะสมของคนที่ของคนที่มีเงินนี่แหละก็คือทุกคนมีเงินเหมือนกันหมดนะคะอย่างเช่นเธอซื้อเสื้อผ้าอย่างเงี้ยก็คือเธอก็มีเงินเธอก็สะสมเสื้อผ้าสะสมอะไรอย่างเงี้ยค่ะแต่ว่าด้วยการที่แบบเงินแบบเขาเรียกว่าเงินสดอย่างเงี้ย เออคนเราคนเราเต็มที่ก็คือกินข้าวแค่อิ่มอะนะ คนเรากินข้าวแค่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 อิ่มอะพี่พี่ต้องการวันละแสนพี่คิดว่าพี่จะใช้หมดไหมวันละแสนนะคะจริงๆแล้วเราก็แค่กินอิ่มอะค่ะกินอิ่มนอนหลับก็เท่านั้นเองนะคะเออเราก็ ตีโจทย์ให้มันแตกเนาะแล้วก็เทคนิคของการใช้เงินใช่ไหมคะ คือ โปรโมชั่นนะคะโปรโมชั่นนี่คือแบบระวังมากๆเลยนะคะ อะไรที่เขาบอกว่าลดราคาเนี่ยหมายถึงว่าถ้าว่าพี่มีถ้าพี่แบบว่ารู้ว่าลดราคาเนี่ยหมายถึงว่า ถ้าหลักการตลาดเนี่ยถ้าหลักการตลาดของเขาเนี่ยคือเขาเหมือนเขาเจตนาขายนะ ถ้าเจตถ้าถ้าเขาบอกว่าลดราคาหมายถึงว่า ถ้าเจตนาของผู้ขายหมายถึงว่าเขาเขาเจตนาที่จะขายเขามีกำไรแล้วแหละเออแต่ว่าผู้ซื้อเนี่ยบางทีผู้ซื้ออะค่ะคือแบบ คือแบบคนส่วนใหญ่ด้วยเออคนส่วนใหญ่ชอบของลดราคานะคะ มันเหมือนคำว่าลดราคาหมายถึงว่า ฉันฉันมีโอกาสได้ซื้อฉันมีโอกาสได้ฉันมีโอกาสได้แล้วเหมือนกับว่ามันเป็นคำที่แบบว่าเป็นคำแบบ เป็นคำ วิทยาศาสตร์หรือทำหรือว่าคำแบบว่า คำที่แบบ เจาะเงินกลุ่มหนึ่งอะค่ะที่แบบว่าชอบของลดราคานะคะก็คือแบบว่าเหมือนกับว่าเป็นคำเช่นของลดราคาเนี่ยมันเป็นมันเป็นปุ่มมันเป็นมันเป็นคำของแบบว่า ของคนของคนปมที่แบบว่าปมแบบฉันฉันมีโอกาสได้อย่างเงี้ยฉันมีโอกาสได้แต่จริงๆแล้วคือเขาแบบว่าเขาต้องการเงินคุณนะเนาะเขาต้องการเงินคุณแล้วแบบคุณก็คิดว่าคุณคุณสามารถซื้อได้อะไรเงี้ยค่ะนะก็คือแล้วแต่นะคะนี่คือเป็นการเทคนิคการใช้เงินแต่บางคนก็คือแบบว่าเออแบบเออมันถึงเวลาของเขาที่เขาจะต้องเขาโชคดีที่เขาได้ของลดราคานะคะแต่บางคนก็คือแบบว่าเขาเป็นหลักการของการที่เออเหมือนกับคุณจะได้เขาเป็นการดึงดูดเงินในกระเป๋าของคุณได้อะไรเงี้ยค่ะก็คือแล้วแต่นะคะแล้วแต่การใช้เงินนะคะ แล้วก็ ยิ่งใช้เงินแล้วก็ยิ่งรวยอันอันนี้เพื่อนๆแบบว่าอาจจะไม่เข้าใจเนาะว่าแบบทำไมยิ่งใช้เงินแล้วรวยเนาะก็คือบอกว่าอย่างเช่นเชอบอกตอนแรกใช่ไหมคะว่าเงินไม่มีหรอกแต่ถ้าว่าเธอมาเปิดตู้เสื้อผ้าฉันสิอะไรเงี้ยเออแบบของสะสมฉันเพียบนะคะหรือว่าเธอมาดูตู้เย็นฉันสินะคะฉันแบบ เปิดตู้เย็นมาแบบของอยู่ในนั้นหมดเลยนะคะก็คือแบบเรามันเหมือนเทคนิคการลงทุนของแต่ละคนแตกต่างกันใช่ไหมคะอย่างเช่นเชอเนี่ยชอบไลฟ์สไตล์แบบว่าเชอชอบลงทุนกับ เชอชอบลงทุนกับการพักผ่อนอย่างเงี้ยค่ะก็คือเชอก็จะมาทุกวันของเชอก็คือเชอลงทุนกับการพักผ่อนของเชออันนี้ก็คือแบบถ้าถามว่าถ้าเพื่อนมายืมเงินแสนนึงเออช่วงนี้ฉันไม่มีเออเพราะว่าฉันก็คือฉันต้องใช้เงินหมุนเวียนเพื่อที่ฉันจะมาพักผ่อนของฉันพอฉันพักผ่อนได้ฉันก็ action แล้วฉันก็จะบอกสินค้าของฉันว่าฉันขายอะไรฉันทำอะไรอะไรอย่างเงี้ยก็คือแบบว่ามันก็เกิดเป็นพลังงานใช่ไหมคะพอเรามี พอเราพอเราลงทุนกับสิ่งที่เราเราชอบแล้วเราก็เกิดเป็นพลังงานใช่ไหมคะส่วนจะเป็นพลังเงินตามมาก็คือมันก็แล้วแต่โอกาสถ้าว่าถ้าว่าเงินมาเราก็ต้อนรับทุกอย่างนะคะ แล้วก็อะไรอ่ะเทคนิคของการใช้เงินใช่ไหมคะ เอ่อเชอจะไม่ฟุ่มเฟือยในเรื่องของการ ถ้า เอ่อเขาเรียกว่าสินค้าออนไลน์นะคะสินค้าออนไลน์เป็นสินค้าที่ดูดเงินได้ไวที่สุดเนาะก็คือแบบว่าเวลาคนซื้อก็คือเหมือนกับว่าไม่ค่อยได้คิดนะคะ แล้วก็ สุขภาพเออสุขภาพสำคัญ สุขภาพสำคัญนะคะสุขภาพไม่ใช่กระแสนะสุขภาพไม่ใช่กระแสนะคะแต่สุขภาพมันทำให้คุณทำเงินนะคะอย่างเช่นเชอแบบลงทุนในเรื่องของเอ่อถ้าใครถ้าใครดูแอป แอปดำเนาะก็จะมีเหมือนกับการปักตะกร้านะคะก็คือแบบว่าเป็นแบบว่าเชอแบบว่ามีผลิตภัณฑ์ก็คือในเรื่องของกาแฟแล้วก็เรื่องเอ่อยาสีฟันอย่างเงี้ยค่ะนะคะก็คือเป็นการลงทุนเพื่อสุขภาพพอมีสุขภาพที่ดีอะค่ะมันทำให้แบบเราเกิดอยากพูดเราเกิดอยากคุยเราเกิดอยากบอกต่อนะคะก็คือแบบ อันนี้คือเป็นงานนะคะก็คือสามารถเป็นงานได้เลยนะ แล้วก็การสร้างแบรนด์ยังไงได้หนึ่งร้อยล้านเนาะก็คือเป็นหัวข้อโจทย์ของปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นะคะที่แบบว่า เอ่อเชอก็จะมีกลุ่มเพื่อนที่เป็นโค้ชเป็นครูนะคะที่แบบว่าเอ่อถ้าถ้าถ้าในแอปน้ำเงินของเชอเนี่ยจะเป็นแบบว่าแอปน้ำเงินมันจะเป็นเหมือนกับได้ทั้งได้ทั้งไลฟ์สดแล้วก็ได้ทั้งแบบเขาเรียกว่าอะไรโพสต์เนาะเชอก็จะอยู่ในกลุ่มของแบบพลังงานบวกนะคะก็หมายถึงว่าเขาก็จะพูดแต่พลังงานบวกๆกันนะคะก็คือแบบว่าแต่ละคนก็คือรู้อะค่ะว่าการทำอะไรทุกอย่างอะมันแบบว่ามันต้องใช้ต้นทุนต้นทุนหมายถึงว่าต้นทุนความพยายามต้นทุนในการเรียนรู้แล้วก็กำลังใจให้กันและกันเนาะแล้วเราก็มาสร้างสังคมบวกมากขึ้นนะคะเพราะว่าถ้าถ้าสังคมบวกมากๆอย่างเงี้ยค่ะเงินทองมันง่ายนะเงินทองมันง่ายแต่ถ้าสังคมลบอะสังคมลบอะมันทำให้แบบเด็กหรือผู้ใหญ่หรืออะไรเงี้ยเวลาแบบเวลาแบบเขาติเราท้วงเราหรือคอมเมนต์เราที่ไม่ดีอ่ะมันก็ทำให้เด็กคนนึงแบบเสียกำลังใจใช่ไหมคะบางครั้งคอมเมนต์นึงเนี่ยโอ้โหแบบอย่างเช่นอย่างเช่นแบบ เมื่อเมื่อสามปีที่แล้วคำว่า life coach เขาเรียกว่าอะไร life coach แบบโดนโจมตีใช่ไหมคะคำว่า life coach โดนโจมตีปุ๊บโอ้โหแบบวงการการศึกษาของเราแบบว่า วงการการศึกษาแบบว่าไปไม่ได้เลยอะค่ะก็เลยก็เลยทำให้แบบว่า เหมือนเหมือนคนไทยแบบว่าไม่ค่อยสนับสนุนอย่างเงี้ย อย่างเช่นขายขายสินค้าออนไลน์ใช่ไหมคะขายสินค้าออนไลน์เนาะเขาก็จะแบบโจมตีแบบว่า เออระวังหลอกลวง <laughs> อะไรเงี้ยระวังหลอกลวงอะไรเงี้ย ก็เลยแบบว่าเออก็โดนก็คือแบบคอมเมนต์อาจจะ คือคอมเมนต์เดียวอ่ะคอมเมนต์เดียวอ่ะโจมตีแบบโจมตีธุรกิจกันแบบว่าจนทำให้แบบแม่ค้าออนไลน์ก็แบบ หมดกำลังใจอะเนาะก็คือหมดกำลังใจนะคะอย่างเช่นเชอเชออ่ะเช่นเช่นเจอสองแบบเจอสองคอมเมนต์อ่ะเช่น ไลฟ์โค้ชนะคะก็คือโดนคนเดียวอ่ะโดนคนเดียวอ่ะแต่ว่าทั้งวงการนะคะก็คือแบบ เขาก็บอกต่อบอกต่อแต่แต่แต่คนดีมันเยอะอ่ะคนดีมันเยอะแล้วทำไมแบบว่าไปแค่คอมเมนต์เดียวเนาะก็เดก็คือโดนทั้งวงการนะคะสองก็คือในในเรื่องของสินค้าออนไลน์ใช่ไหมคะที่แบบว่า เขาก็ไปเหมือนเขาไปจับได้ว่าเออคุณฟอกเงินหรือเปล่าอะไรเงี้ยค่ะก็คือเขาก็จับได้แค่คนเดียวใช่ไหมคะแต่คนที่เขาแบบขายด้วยความซื่อสัตย์สุจริตอะค่ะเยอะแยะมากมายนะคะก็คือแบบแค่คอมเมนต์เดียวเนาะก็เคยก็เลยทำให้วงการออนไลน์ก็เลยแบบเหมือนดับลงเนาะก็คือแบบว่านี่คือเชอเห็นแบบวิกฤตใช่ไหมคะ มันก็เลยทำให้อ้าวแล้วเราจะไปทางไหนใช่ไหมคะแล้วเราจะไปทางไหนกันในปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นะคะแล้วก็ ต้นทุนที่มีด้วยนะคะแล้วก็วงการการเกษตรก็คือไม่ไม่ได้ทำให้รวยนะคะ ใครไปทำใครไปอยู่ในวงการการเกษตรเป็นหนี้ด้วยนะคะเพราะว่ามันเป็นต้นทุนไปหมดนะคะนะนี่เชอก็เลยมองเห็นแบบสิทธิเสรีภาพของทุกคนนะคะที่เท่าเทียมกันก็คือการมีโทรศัพท์มือถือไม่ว่าจะเป็นคนรวยคนจนหรือว่าเด็กหรือผู้ใหญ่ก็คือมีโทรศัพท์มือถือเหมือนกันหมดแต่ว่าตอนนี้คือเหมือนกับ เออเขาเรียกว่าคนยังไม่ค่อยมีความรู้นะคะคนแบบคนไม่ค่อยมีความรู้หมายความว่าความรู้หมายถึงว่า คุณยังอาจจะมีข้อมูลเก่าๆอยู่นะคะเชอก็คิดว่าประมาณอีกหนึ่งเดือนสองเดือนสามเดือนนะคะที่อาจจะทุกคนอาจจะได้รับข้อมูลใหม่ๆนะคะเพราะว่าในกลุ่มของเชอเนี่ยเขาก็เป็นพลังงานบวกมากขึ้นนะคะถ้าว่าใครมีพลังงานบวกใช่ไหมคะเขาก็จะส่งต่อสิ่งดีๆให้กันนะคะไม่ว่าจะเป็นคำพูดที่ดีนะคะแล้วก็เช้ามาก็จะได้ยินคำพูดดีๆนะคะให้กำลังใจนะคะหรือว่าเป็นวันเริ่มต้นใหม่หรือว่าเป็นเทคนิคดีๆนะคะซึ่งแบบว่า วันนี้นะคะเชอก็ ขอขอบคุณทุกท่านมากเลยนะคะที่มาติดที่มาติดตามรับชมเชอแบบทุกวันทุกวันเลยนะคะแล้วก็โลกออนไลน์ค่ะเป็นเป็นโลกออนไลน์แห่งเพื่อนนะคะนะคะก็เหมือนเราสมัยก่อนนะที่บอกว่าถ้าขาดแฟนเรายังหาแฟนใหม่ได้ใช่ไหมคะเออนะถ้าขาดแฟนมันก็เหมือนเราเราหาแฟนใหม่ได้เพราะว่าแฟนมันไม่ใช่คนในครอบครัวของเราใช่ไหมคะแต่ว่า เพื่อนนะคะเพื่อนเนาะที่บอกว่าเฮ้ย เออเดี๋ยวฉันแนะนำแฟนใหม่ให้อะไรเงี้ยใช่ไหมเออถ้าถ้ามีเพื่อนดีเฮ้ยเดี๋ยวฉันแนะนำเพื่อนใหม่ให้มาเออเดี๋ยวฉันแนะนำเพื่อนใหม่ให้เอ้ยฉันแนะนำแฟนให้เธอไหมอะไรเงี้ยใช่ไหมฉันมีคนนี้รู้จักนะอะไรใช่ไหมคำคำว่าเพื่อนเอ้ยฉันมีเออ เฮ้ยฉันมีเหมือนกับว่าเฮ้ยตรงนี้รับสมัครงานนะใช่ไหม เออแบบว่าอะไรดีคะ เฮ้ยแกไปแกไปกู้เงินตรงนี้ไหมดอกเบี้ยถูกอะไรเงี้ยคำว่าเพื่อนใช่ไหมอ่ะถ้าถ้าเราเป็นเพื่อนกันแบบว่านะถ้าถ้าสังคมแบบเพื่อนดีๆใช่ไหมคะ แต่ว่ามันมีโจมตีมันเหมือนมันเหมือนเราโดนโจมตีว่าเฮ้ยแบบว่าอะไรอะ ห้ามยืมเงินหรืออะไรเงี้ยห้ามยืมเงินอะไรห้ามอะไรเงี้ยก็คือแบบว่าถ้าถ้าเป็นเชอมีนะเชอจะให้เลยนะแบบว่าถ้าถ้าเป็นเชอเชอแบบว่าเห็นแบบเห็นคนเดือดร้อนอะเนาะถ้าเราเป็นคนที่เห็นคือเหมือนเราเหมือนเราเหมือนเราโดนโจมตีแบบว่าคนหวงอะคนหวงอะเออแต่ถ้าเราเป็นเราอะแต่ถ้าถ้าถ้าเชอมีตังค์นะเชอจะให้ เชอจะเป็นมันจะเป็นเหมือนกับว่าอะถ้าถ้าหลานมาเงี้ยหลานมาเราให้ยี่สิบบาทเขาอะอะ เด็กมันดีใจไหมยี่สิบบาทร้อยนึงอะมันดีใจนะใช่ไหมมันเป็นมันเป็นขวัญและกำลังใจอะแต่ว่าคนนะส่วนใหญ่แบบชอบปิดกั้นแบบว่า เออถ้าเรื่องเงินห้ามมาคุยกับฉันนะอะไรเงี้ยฮะเรื่องเงินห้ามมาคุยกับฉันนะแต่เชอคิดว่าเขาปิดโอกาสมากกว่านะคะแต่ถ้าว่าเป็นเชอเนี่ยอะถ้าเรื่องเงินอะลองคุยกันสินะคะอยากได้ที่เท่าไหร่ใช่ไหมคะถ้าว่าอยากได้ที่เท่าไหร่เชออาจจะเป็นแนะนำงานให้ก็ได้ใช่ใช่ไหมคะว่าเอ้ยถ้าถ้าเป็นหนี้หรอเราจะหาทางออกยังไงใช่ไหมคะ ถ้าเป็นหนี้เชอก็เป็นคนหนึ่งที่เป็นหนี้เหมือนกันใช่ไหมคะเชอก็หาทางออกเจอแล้วนะเชอเป็นหนี้มาสิบห้าปีเชอหาทางออกเจอแล้วนะคะว่า หนี้ที่สิบห้าปีของเชออะเชอเป็นหนี้แค่สองสองแสนเจ็ดเองนะสองแสนเจ็ดอะแต่ว่าด้วยประสบการณ์ของเชออะด้วยด้วยประสบการณ์ของเชออะค่ะก็คือแบบว่าเชอรู้วิธีการแก้หนี้ของเชอแล้วนะคะก็คือการที่ตอนนี้ค่าเงินมันเฟ้อใช่ไหมคะค่าเงินมันเฟ้อหมายถึงว่าเชอจะต้องสามารถพลิกโอกาสให้ได้นะคะก็เช่นถ้าว่าเชอแบบมีที่ดินใช่ไหมคะการที่มีที่ดินอ่ะมันเป็นมูลค่าที่ที่มันต้องเพิ่มทุกปีละปีละยี่สิบเปอร์เซ็นต์ใช่ไหมคะนั่นหมายถึงว่าในเวลาสิบห้าปีผ่านมาของเชอเนี่ยเช่นเชอมีที่ดินแปลงหนึ่งที่เชอซื้อไว้หนึ่งล้านบาทใช่ไหมคะถ้าว่าตอนนี้คือมูลค่าจากหนึ่งล้านบาทนะคะตอนนี้มันก็สามารถที่จะทำทำราคาได้ที่สิบล้านบาทนะคะโดยที่ต้นทุนของเชออยู่ที่แค่สองแสนกว่าบาทเองอะซึ่งถ้าว่าเชออะค่ะปล่อยปล่อยที่ไปหนึ่งแปลงนะคะเชอก็สามารถที่จะมีเงินสิบล้านได้แบบง่ายๆเลยนะคะอันนี้คือเราเราเห็นภาวะเงินเฟ้อนะคะหรือว่าที่เชอไปเรียนนะคะไปเรียนออนไลน์มาแบบทุกทุกวิชาเลยค่ะนะคะเชอลงทุนไปแค่หลักสองแสนอย่างเงี้ยค่ะซึ่งแบบว่าตอนนี้คือมันสามารถทำให้เชอค่ะมีรายได้นะคะต่อปีปีละยี่สิบล้านนะคะด้วยการที่ คนคนรุ่นใหม่ไม่ค่อยเข้าใจเนาะคนรุ่นใหม่อ่ะเอ้ยคนรุ่นเก่าคือเป็นเหมือนกับว่าสมัยก่อนคนรุ่นเก่าก็เหมือนว่าฉันจะต้องมีที่ฉันจะต้องเออฉันต้องมีหน้าร้านฉันจะเปิดร้านส้มตำฉันก็ต้องเออตำส้มขายหรือฉันเปิดร้านข้าวมันไก่ฉันก็ต้องเปิดร้านขายใช่ไหมคะอันนั้นคือเหมือนกับว่าโลกโลกของคนยุคเก่าอะเนาะเขาก็ต้องเหมือนกับจับต้องได้ใช่ไหมคะแต่โลกยุคใหม่อะค่ะมันเป็นแบบทรัพย์สินดิจิตอลนะคะอย่างเช่นใครที่มีโทรศัพท์มือถือก็หมายถึงว่าคุณมีทรัพย์สินแล้วนะคุณแบบมีโทรศัพท์มือถือหมายถึงว่าคุณมีโทรศัพท์มือถือก็มีมูลค่านะคะพอมีมูลค่าเสร็จนะคะสองถ้าว่าคุณแบบว่า เปิด Facebook ใช่ไหมคะเปิดแอป เปิดแอปน้ำเงินหรือเปิดแอปดำใช่ไหมคะคือคุณก็จะมีชื่อของคุณอันนี้ก็เป็นมูลค่าทรัพย์สินของคุณแล้วนะคะแต่นี่มูลค่าทรัพย์สินของคุณค่ะคุณอะเอาเอาชื่อของคุณอะคุณเอาชื่อของคุณอะไปทำธุรกิจไหมนะคะธุรกิจเช่น เอ่อคุณแบบทำธุรกิจอะไรใช่ไหมคะแล้วแบบว่าคุณแบบอยากอยากที่จะพัฒนาธุรกิจของคุณไหมใช่ไหมคะอันนี้คือเป็นหัวข้อนะคะว่าคุณมีชื่อของคุณแล้วนี่คือชื่อธุรกิจแล้วสองคุณแบบคุณดูแลธุรกิจของคุณไหมคุณดูแลชื่อของคุณดีไหมนะคะอย่างเช่นเชอแบบว่าเชอแบบเชอมี เป็นแอปแอปของเชอใช่ไหมคะเชอก็พยายามที่จะอัปเดตข้อมูลอัปเดตอะไรเงี้ยค่ะเพื่อที่จะเป็นการพัฒนาธุรกิจของเชอนะคะแล้วก็สร้างโอกาสไว้เสมออย่างเงี้ยค่ะแล้วก็สามใช่ไหมคะคนส่วนใหญ่ก็คือแบบว่าควรที่จะลงทุนนะคะเกี่ยวกับความรู้นะคะคน โลกยุคเก่าเนี่ยโลกโลกยุคเก่าเนี่ยก็คือเหมือนกับว่าต้องไปโรงเรียนใช่ไหมคะต้องไปโรงเรียนแล้วก็หรือว่าบางครั้งเด็กไม่อยากไปนะคะเด็กไม่อยากไปแต่ว่าด้วยพ่อแม่ค่ะบังคับให้ไปอาจจะบังคับด้วยการที่แบบว่า เออเขาเรียกว่าบังคับให้ให้มันไปด้วยหน้าที่ของมันอย่างเงี้ยแต่จริงๆแล้วคือการเรียนการเรียนแบบนั้นคือคือไม่สมควรนะคะไม่ไม่ได้แอนตี้นะคะก็คือไม่เขาเรียกว่ามันเป็นการกักขังเด็กอะค่ะมันเป็นมันเป็นโรงเรียนเหมือนเหมือนเหมือนเป็นโรงเรียนกักขังอะอันนี้เราเราไม่ได้แอนตี้นะแต่ว่า มันเป็นเหมือนกับ เหมือนโลกโลกนายทุนเนาะโลกนายทุนของเขาคือเขาต้องการที่จะผลิตคนนะคะไปสู่อุตสาหกรรมเขานะคะก็คือแบบว่ามันก็เป็นธุรกิจเหมือนกันก็คือเป็นธุรกิจแบบเช่นอุตสาหกรรมเช่นครูเช่นหมอเช่นอะไรเงี้ยคือเขาเป็นโรงเรียนเขาเป็นเขาต้องการผลิตคนอะไรเงี้ยซึ่งมันก็ได้มันก็มันก็ต้องมีความจำเป็นที่ต้องเข้าโรงเรียนใช่แต่ว่าเอ่อตอนนี้ค่ะที่เชอแบบว่าถ้าเป็นกลุ่มของเชอเนาะเชอก็ถ้าเป็นกลุ่มของเชอจะเป็นจะเป็นกลุ่มแบบสายโค้ชสายครูเนาะเขาก็จะเชี่ยวชาญทางด้านแบบว่าบางคนเชี่ยวชาญด้านความรักบางคนเชี่ยวชาญทางด้านการเงินนะคะบางคนเชี่ยวชาญทางด้านสุขภาพนะคะบางคนเชี่ยวชาญทางด้าน อะไรอะ เขาเรียกอะไรอะ ไปถึงเป้าหมายอะไรเงี้ยก็คือแบบว่าแต่ละคนนะคะในยุคใหม่เนี่ยค่ะจะเป็นคุณจะเห็นคนที่แบบเขาเติบโตแบบที่แตกต่างอะค่ะคือคือแต่ละคนจะเติบโตที่แตกต่างกันนะคะแล้วก็ในแต่ละวันที่เขาเติบโตอะค่ะเขาก็จะอาจจะเขียนเป็นบทความเขาก็อาจจะเขียนเป็นคลิปเป็นวิดีโอเป็นไลฟ์อะไรอย่างเงี้ยค่ะส่วนเรื่องรายได้นะคะก็คือแบบว่า เหมือนกับว่าเขาเรียกว่าอันนี้อันนี้เขาเป็นเรียกว่าเรียกว่าการขายนะคะก็คือเชอก็เหมือนกับเขาเรียกว่าเนี่ยก็คือการที่ออกเอาหน้าออกกล้องเนาะก็คือเหมือนกับการขายอย่างเงี้ยค่ะก็คือการขายเราเรามา present เรามาแสดงความรู้ความสามารถให้กับเพื่อนๆแล้วก็เปิดค่าการมองเห็นนะคะอันนี้ก็คือเป็นสิ่งที่แบบว่า ทักษะการพูดก็ควรมีเนาะทักษะการพูดก็ควรมีนะคะก็เพราะว่าการพูดแล้วมันพูดได้เงินได้ทองอย่างเงี้ยค่ะการออกกล้องมันแล้วมันได้เงินได้ทองอ่ะเนาะก็อยากที่จะ อันนี้เป็นทุกคนสามารถพูดได้นะคะทุกคนสามารถพูดได้ทุกคนสามารถที่จะมีรายได้ได้ทุกคนสามารถรวยได้นะคะโดยที่มันไม่มีข้อจำกัดเนาะก็คือแอปต่างๆเขาไม่มีข้อจำกัดนะคะก็คือแบบเขาต่างที่จะให้คนนะคะมาสมัครแล้วก็สมัครง่ายด้วยนะนะสมัครแอปฟ้าสมัครแอปดำเนี่ยค่ะสมัครง่ายมากๆเลยนะคะเขาเขายังไม่เขายังเปิดกว้างให้กับคุณนะคะแล้วแล้วถ้าคุณนะคะอยากที่จะมีรายได้เพิ่มเนาะหรือว่าอยากจะเปิดช่องทางนะคะก็คือสามารถเปิดได้เนาะส่วนวันนี้เชิญนะคะก็ขอขอบคุณนะคะในวันนี้มากๆเลยนะคะแล้วก็ขอขอบคุณ พี่วีนะคะที่มาติดตามรับ